คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า สำหรับใน อี พี นี้ จะเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับขุนแผนผงพลายกุมารของคุณสุนทรีนะครับ โดยแกอยู่ที่จังหวัดตรัง แกได้เล่าว่า สมัยที่แกเรียนอยู่ที่ชั้นม หก นั้น แกได้จองพระขุนแผนผงพลายกุมารเอาไว้ และก็ได้นัดแนะรับกันไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ในวันที่จะเดินทางไปรับที่วัดนั้น ฝนก็เกิดตกลงมาอย่างหนัก จนท่วมถนนกันเลยนะครับ และถนนหน้าวัดที่คุณสุนทรีจะไปเอาพระขุนแผนผงพลายกุมารนั้น ก็เกิดน้ำท่วมเช่นกันนะครับ จึงทำให้แกตัดสินใจฝ่าน้ำเข้าไปในวัด เพราะตอนนั้นเป็นช่วงเลิกเรียนแล้วพอดีนะครับ และก็กำลังจะกลับบ้านด้วย พอแกได้ขุนแผนแล้วนั้น คุณสุนทรีก็เดินทางกลับมาที่บ้าน พอฝ่าฝนมาถึงที่บ้านแล้วนั้น ก็เห็นว่าพ่อกับแม่ยังไม่กลับมาจากทำธุระข้างนอก ตอนนั้น คุณสุนทรีแกจึงได้อยู่บ้านคนเดียวนะครับ และในขณะนั้นแกก็ได้เล่าว่า แกนึกอยากจะดูขุนแผนขึ้นมา จึงได้หยิบเอากล่องขุนแผนออกมาจากกระเป๋า แต่ในจังหวะที่แกแกะกล่องนั้น ขุนแผนกลับกระเด็นลงพื้น แกบอกว่าแกแกะเบาๆเอง ไม่ได้แกะแรงหรือออกแรงจนสะบัดกล่องเลยนะครับ พอในจังหวะที่แกกำลังจะหยิบขุนแผนขึ้นมาใส่กล่องนั้น อยู่ดีๆนั้น ก็มีเสียงเด็กหัวเราะขึ้นมา เป็นเสียงหัวเราะอย่างชอบใจ เหมือนกำลังสนุกสนานมาก ตอนแรกนั้น คุณสุนทรีก็คิดว่าเป็นเสียงทีวีหรือเปล่า พอหันไปดูที่ทีวีนั้น ในทีวีก็เป็นรายการข่าวอยู่เลย แต่ถ้าเป็นเสียงหัวเราะจากข้างนอกบ้าน ตอนนั้นฝนตกแรงมาก คงไม่มีเด็กที่ไหนมาเดินเล่นแถวนั้นแน่ๆ เพราะเวลานั้นก็เย็นมากแล้วด้วย พอเก็บขุนแผนใส่กล่องแล้วนั้น แกก็ยังติดอยู่กับเสียงหัวเราะที่ได้ยิน และยังคงข้องใจมากว่าเสียงหัวเราะมาจากไหนกันแน่ และจะได้ยินอีกหรือเปล่า แกจึงเดินไปที่ทีวี แล้วก็หรี่เสียงทีวีลง เพราะถ้าจะปิดทีวีไปเลยนั้น แกบอกว่าแกอยู่คนเดียว และฝนตกด้วย บรรยากาศมันก็ออกจะน่ากลัวด้วยครับ เพราะแกเพิ่งจะอยู่แค่ม หก เอง เปิดทีวีไว้เป็นเพื่อนอุ่นใจกว่า ตั้งแต่กลับมาจากบ้านนั้น ฝนก็ยังไม่ยอมหยุดสักที และตอนนั้นก็เริ่มจะมืดแล้ว ฝนก็เริ่มตกพลำๆเบาลงแล้ว จู่ๆนั้น เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอีกรอบ และรอบนี้แกบอกว่าแกได้ยินชัดเต็มสองหูเลย เป็นเสียงของเด็กผู้ชายหัวเราะแบบชอบใจมาก เหมือนกำลังสนุกอยู่ แกมองซ้ายมองขวาและเริ่มระแวงแล้ว มองไปที่ทีวีนั้นก็ไม่ได้เอาเสียงขึ้น และในทีวีก็เป็นรายการข่าวภาคค่ำอยู่เลย ตอนนั้นแกตัดสินใจวิ่งออกจากบ้านอย่างไว แล้วฝ่าฝนวิ่งไปที่บ้านเพื่อนทันที แล้วไปรอพ่อกับแม่อยู่ที่บ้านเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ แต่ตอนที่พ่อกับแม่มาแล้วนั้น ก็ดึกพอสมควร แกจึงกลับเข้าบ้าน และหลังจากนั้นแกก็ยังไม่ได้เจออะไรแปลกๆอีก จนหลายวันผ่านไป แกนำเอาพระขุนแผนไปเลี่ยม เพื่อที่จะนำมาแขวนคอ แต่ในใจแกก็คิดกลัวอยู่นะครับ ว่าจะเจอกับอะไรอีกไหม แต่ก็พยายามคิดในแง่ดีไว้ ถ้าสิ่งที่ได้ยินนั้นมากับขุนแผนจริง เขาก็มาดีไม่ได้มาแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกอะไรเรา พอนำไปเลี่ยมใส่กรอบมาแล้วนั้น ก่อนที่จะนำมาแขวน แกก็นึกในใจว่า อย่าให้เห็นเป็นตัวเป็นตนเลย ถ้ามีอะไรก็ขอให้มาในฝันก็พอ หลังจากนั้นแกก็ฝันว่าแกอุ้มเด็กบ้าง เลี้ยงเด็กบ้าง และเด็กก็เป็นผู้ชายด้วย จะฝันแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆนะครับ และตอนที่เจอเด็กคนนี้ในฝันนั้น แกรู้สึกถูกชะตามากๆ แต่พุทธคุณของขุนแผนที่แกเจอ และเด่นชัดมากๆตอนที่แกแขวนนะครับ นั่นก็คือเวลาที่เล่นการพนันหรือเสี่ยงดวงอะไรก็ตาม แกก็จะได้ตลอด เหมือนมีอะไรมาคอยช่วยเรื่องดวงอยู่ตลอดนะครับ และมีอยู่วันหนึ่งตอนที่แกคบกับแฟนเก่า แกได้เล่าว่า แกลืมขุนแผนเอาไว้ โดยถอดเอาไว้ที่หลังตู้เสื้อผ้า ตอนค่ำแกก็ออกไปหาเพื่อนเพื่อพบปะสังสรรค์ตามประสาวัยรุ่น กว่าจะกลับไปบ้านแฟนนั้นก็ประมาณเที่ยงคืนได้ แกก็ได้เคาะประตูไปสองสามครั้ง เพราะแฟนแกไม่ยอมมาเปิดให้สักทีนะครับ แกก็คิดในใจว่าทำไมเปิดช้าจัง แต่พอแฟนแกมาเปิดประตูให้แล้วนั้นก็ทรุดลงที่พื้นเหมือนกับคนอ่อนแรงเลยครับ แกจึงประคองแฟนแกไปนอนที่เตียง แต่แฟนแกก็พอมีสตินะครับ เลยพูดกับแกว่า ถ้าแกยังไม่กลับมาคงแย่แน่ๆ แกจึงถามแฟนแกไปว่า เกิดอะไรขึ้น แฟนแกก็ได้เล่าว่า ตอนที่แฟนแกนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นั้น จู่ๆก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วมารู้สึกตัวอีกทีตอนที่ได้ยินเสียงรถของเล่นไขลานเล่นอยู่ ตอนนั้นแฟนแกก็แปลกใจมากว่าเสียงรถไขลานของเล่นไขลานได้ยังไง จึงหลีตาขึ้นมาดูนะครับ พอหลีตาขึ้นมาดูแล้วนั้นเสียงไขลานของรถก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน ภาพที่แฟนแกเห็นตรงหน้าตอนนั้นก็คือ เด็กผู้ชายนุ่งโจงกระเบนสีแดงมัดผมจุก กำลังนั่งเล่นรถแมคโครไขลานสีส้มอยู่ นำมาไถกับพื้นไปมานะครับพอแฟนแกเห็นเด็กคนนั้นแล้วเด็กคนนั้นก็เงยหน้ามามองหน้าแฟนแก พอแฟนแกเห็นแบบนั้นก็ตกใจสุดขีดและกลัวมาก พอจะขยับตัวก็ขยับตัวไม่ได้ เรี่ยวแรงก็หายหมด เด็กคนนั้นก็ยังจ้องมาที่แฟนของแก แล้วก็ยิ้มให้แฟนของแกด้วย พอแฟนแกนึกขึ้นได้ว่ามีพระอยู่บนหัวเตียงก็คิดจะเอื้อมไปเอาพระมาแขวน แต่ก็ไม่สามารถขยับแขนได้ แล้วจังหวะนั้นเสียงเคาะประตูของคุณสุนทรีก็ดังขึ้นพอดี ครั้งแรกนั้นแฟนแกบอกว่าแฟนแกจะเอื้อมมือไปเปิดประตูก็เปิดไม่ได้เพราะไม่มีแรงขยับตัวเลย พอได้ยินเสียงเคาะครั้งที่สอง แฟนแกจึงกัดฟันเอาแรงยกตัวเองขึ้นเพื่อที่จะเอื้อมไปเปิดประตูแต่ก็ไม่ถึงลูกบิด พอแกเคาะครั้งที่สามนั้นแฟนแกจึงเอามือจับที่ลูกบิดแล้วเปิดประตูให้แกได้ โดยแฟนแกได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเด็กคนที่แฟนแกเห็นนั้น หน้าตาเหมือนหน้าตาคุณสุนทรีตอนเด็กเลย ปัจจุบันนี้นะครับคุณสุนทรีเล่าว่าพระขุนแผนผงพลายกุมารของแกนั้น ก็เป็นผงไปแล้ว เนื่องจากแกได้เกิดอุบัติเหตุรถล้มแล้วสร้อยที่แกห้อยพระขุนแผนนั้นเกิดขาดแกมาที่บ้านแล้วคลำหาสร้อยขุนแผนแต่ไม่เจอ แกจึงรีบกลับไปที่เกิดเหตุทันที แต่แกบอกว่าพอไปถึงนั้นเห็นขุนแผนของแกนั้นอยู่ที่ถนน และเป็นผงเหมือนโดนรถเหยียบไปเสียแล้ว และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประสบการณ์ขุนแผนผงพลายกุมารของคุณสุนทรีนะครับ และเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่าลืมติดตามตอนหน้าด้วยนะครับว่าผมจะนำประสบการณ์อะไรมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอีก และสำหรับวันนี้นั้น สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ